สวัสดีครับ คลิปนี้เรามีเหรียญที่มีราคา หลักร้อย นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาท ของรัชกาลที่เก้า พระเศียรใหญ่ เป็นเหรียญแปลก นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเหรียญนี้ ราคาหลักร้อย นะครับ ขอบ ซ้อน นะครับ หรือว่า บล็อกเคลื่อน นะครับ ขอบซ้อนด้านหน้า ด้านหลัง นะครับแล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นเหมือนขอบปิ้น นะครับ ด้านข้าง เหรียญลักษณะแบบนี้ มีราคานะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ยินดีแบ่งปันถ้าหากว่า ใครสนใจอยากเก็บไว้เพื่อเป็นการสะสม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางไลน์ ทางช่องของเรา นะครับก็ยินดีแบ่งปัน นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ